เมื่อบ้านไหมพ่อสิอยู่เฮ็ดหยังซะนะ
สงสารคนกับเลี่ยมเถอะไอ
เบากันแล้วเฝ้ากลับบ้านเด้อเลี้ยม
ตามพ่อกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ อีกห้านาทีก็จะมาเห็นหน้ากูน้ำปลาขาวหอดคล้องกูแล้วกัน
เฝ้ามาเด้อ
อ้ายขอโทษ ที่เฮ็ดตามสัญญา
บ่เป็นหยังอ้าย
อ้ายเฮ็ดตามสัญญาบ่ได้
เฝ้าสั่งเฝ้าล่ากันซะ
กำแพงสูงเพียงฟ้าลีลาวดีอ้ายความบ่ไหว
เรวตาอย่าเฝ้าทอดใจ ยากปานใดสองเฮาก้าวผ่าน
ลานางเอ๋ยแม่น้องบ่มักอายเลยโดนกัน
มีน้องอยู่เคียงข้างหากมันสิไว้วันเฮ็ดหยังน้อ
ยานบุญบ่ถึงสองเฮาต่างกันใส่แนนปันโล
อายอย่าถอยสู้ไปให้สุดน้องสิคอยอยู่ทรงแห่งใจ
อายบ่สู่เขาคนที่แม่เจ้าหมายตาเอาไว้
เอากะสร้างแม่อ้ออายแค่ทำไมกะน้องมีใจให้อายผู้เดียว
น้ำเชี่ยวโบราณมาอย่าเอาเรือขวาง
สิพาลอยเลียบลองฟังหากแค่สยามอีหยัง บ่เกี่ยว
แม่เจ้าไล่อายนี้
สิหอบผ้าตามสุดฟ้าเขาเขียว
อายสิไปมองคนบ่
ลีอยู่ลืมใดสิซอกหาจนพอ กำแพงชนชั้นกันหาสองเอาอดเอาเด้อ
ลีลาวดีเจ้าคือหัวใจแต่บุญหักอายบ่สมเจ้า ดอกน้อ
มีแต่สิไป เรวัดบัดใจบัดหักแล้วเป็นบ่
หากเบิดใจบ่มีหยังทอบุญอายบ่พอ สิเป็นคู่เจ้า
สู่เขาได้ขวัญ
ขอโทษ หาเขาซะ น้ำเชี่ยวโบราณมาอย่าเอาเรือขวา
น้องสิพาลอยเลียบลอฟังหากแค่สยางอียัง บ่เกี่ยว
พอน้องไล่อายนี
สิหอบผ้าตามสุดฟ้าเขาเขียว
อายสิไปมองคนบ่ ที่
อยู่ลืมไอ้สิซอกหา จนพอ กับเพลงชนชั้นกันหักสองเฮาอดเอาเด้อ
ลีลาวดีเจ้าคือหัวใจ แต่บุญหักอายบ่สมเจ้า ดอกน้อ
มีแต่สิไป เรวัดมาใจบัดหักแล้วเป็นบ่
หักเบิดใจบ่มีหยังทอบุญอายบ่พอ สิเป็น คู่เจ้า โอ้ดีแล้วเนี่ย
ไอชา
เลียม
ไปบุย
อหย่าง
หาหยัง
หาหยัง
หายาม
อยู่นี่ ยามมึงอยู่น้ำเลดู
ดูแลเจ้าของดีๆเด้ออาย
เดี๋ยว ถ้าเขาเป็นคู่กัน จังไหนเขาก็ต้องกลับมาหากันนะเรียว ดูแลเจ้าของดีๆเด้อ เอามีดกูมา
ไปไปไปรักษาแผลมึงหามึง
บ่ต้องเสียใจดอกขวัญ เอ้ยเลี่ยม อย่างน้อย ก็ยังมีไอ้แบมคนนี้ที่พร้อมสิสิดูแล ได้ดีบ่ต่างจากบักขวัญเลย ทั้งหน้าตา ทั้งรูปร่างที่สูง หน้าที่บ่ค่อยยาว ถึงหน้าสิบ่ยาวแต่ก็ดูแลน้องเรียมได้คือเก่านั่นล่ะ
กูบ่ได้หักมึง
แมนจะของเตี่ยไงบ่เป็นอย่างเด้อเรื่อง
กูบ่เคยบอกเลยว่ากูหักมึง
บอกไปได้เลี่ยม
เข้ามาเป็นทีมนางเอกบ่
อ้าว และทุกสิ่งทุกอย่างที่อ้ายเฮ็ดให้ล่ะบ่ว่าสิเป็นแก้วแหวนเงินทอง อ้ายก็หยิบยื่นให้แล้วเป็นหยังก็สิบ่มักคนจังอ้ายหึ
มาบากกูเตี่ย
แจ้งตำรวจจับปากอีนี่นะวะ
มึงบ่มีหยังสู่ไอ้ขวัญเลยเลย
แมน
ต่อให้มึงจะเป็นเทวดา กูก็บ่หักมึงคือเขา
แม่นเหรอเลี่ยม
บักขวัญมันดีกว่ากูมองใดเตี้ยกะเตี้ย
ทุกตรง
เจ้า
บ่เป็นหยังเลี่ยม
เอาละ ไปเข้าไปพักผ่อนไปเลี่ยมไป
เดี๋ยวเอ้ยสิซอยเว้านำแม่ให้อีกเทื่อนึง
ไป
ไป
ไป